Chan on the beat.
Yo RapRhymeFlow AKA B.Y CARBONNET แควสัตว์
Fuck you เป็น stupid CARBONNET อ่ะมึงมันสนิทเย็ดเป็ดรามใหม่ที่มึงเช็ดเสร็จมึงจะปาดน้ำตาพวกกูจะล้างบางมันเจ็บจริงๆมันไม่มีเอฟเฟกต์เหยื่อติดเบ็ดกูเลยต้องเช็คเบ็ดอ่ะคุยกันมาตั้งนานแต่ทำไมตอนนี้มึงยังไม่ respect ถึงเวลา next step กูไล่มึงออกไปมึงมันล้านให้ประชาเขาปลอบใจอ่ะในหัวคิดอยู่ตั้งนานวันนี้กอดคนนี้พรุ่งนี้จะไปกอดใครมึงรู้ตัวเองดีว่าโง่พอดีว่าลามกูศักดิ์สิทธิ์กูเสพโง่ตลอดไปถึงเวลากรรมการตัดสินลูกกะหรี่ตกรอบใครเป็นคนต่อไปมึงเป็นคนก่อไฟให้มันล่านอยู่ในตัวไปกะหรี่เต็มตัวเพราะมีบ้านอยู่ที่ตาดบอกคนอื่นทำมาเป็นแรปโลดทั้งจังหวัดมีมึงที่อ้างที่ขี้กากเตรียมดับอนาถเตรียมดับอนาคตกูเป็นคล้ายจอมพลเรียงกันไปตามยศหน้าของมึงอาจจะแต่งหรือไม่แต่งจะให้ดูกี่ทียังไงก็เป็นคางคกไอ้สัตว์มันโคตรควายและก็เหมือนกันหน้ายงไม่ชอบความรักเพราะไม่มีความรักอยู่ในที่ทำงานกินเหล้าแล้วก็มาไม่ใช่ไม่มีใครทักแล้วมึงฟักไปกี่คนพอมึงเป็นแบบนี้ผู้ชายเลยไม่เอาต้องขอโทษมึงในที่หลอกชมมึงเท่เดี๋ยวเขาเจ็บอกไปกระทบทั้งใจแรปเปอร์ผู้หญิงเข้ามารอบ3-2ไม่น่าเป็นตัวจริงและตัวสำรองได้ซ้ำไปกรรมการชอบใครชอบคุณหรือชอบหีคาร์บอนเนตชอบใจเพราะว่าคุยรอบหีอินโดกำลังไปอินเดียกำลังมาขออีก10คนพี่พอดีว่าหีกำลังชาแต่มึงออกบัมเพอเอิญพอหอมมึงเต็มตัวเพชรในเหตุผลหนึ่งที่มึงต้องกดดันสภาพแบบนี้นะที่กูต้องกลัวมันไม่ใช่รอบจริงไอ้สัตว์มึงเป็นแค่ตัวอย่างแล้วใช่ไหมว่าอยากจะการรอบแรกงั้นก็ช่วยไม่ได้ไอ้สัตว์คือมึงไม่รอดแน่ตอนนี้เท่าเทียมนั้นมันจะด่าไม่ได้แล้วมันดีแค่ไหนกูไม่เล่มพ่อเล่มแม่ทำตัวเวอร์ซี่ไม่น่ารักเลยนะคะความเหี้ยของมึงกูฉายต่อไม่ต้องคัดถึงเป็นผู้หญิงมาไหว้บอลก็ไม่ละสันดานมึงมัน bad bitch แล้วกูจะจีบทำไมวะ Yo bitch stupid CARBONNET อ่ะมึงมันสนิทเย็ดเป็ดรอบใหม่กินมึงเช็ดเสร็จมึงจำปาดน้ำตาพวกกูจะล้างบางมันเจ็บจริงๆมันไม่มีเอฟเฟกต์เหยื่อติดเบ็ดกูเลยต้องเช็คเบ็ดอ่ะคุยกันมาตั้งนานแต่ทำไมตอนนี้มึงยังไม่ respect ถึงเวลา next step กูไล่มึงออกไปมึงมันลาดให้ผู้ชายเขาปลอบใจอ่ะในหัวคิดอยู่ตั้งนานวันนี้กอดคนนี้พรุ่งนี้จะไปกอดใครมึงรู้ตัวเองดีว่าโง่พอดีว่าลามกูศักดิ์สิทธิ์กูเสพมึงโง่ตลอดไปถึงเวลากรรมการตัดสินลูกกะหรี่ตกรอบใครเป็นคนต่อไปพอจบบิดนี้มึงต้องเตรียมถอดใจ อ่ะ
Chan on the beat.
คุย
เอ้ย มึงแรปเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์เสียแรงที่กูเชียร์ไว้เหี้ย <laughs> สัตว์แล้วมึงคนไม่มีแรงไอ้เหี้ย
Sean on the beat.
แดกข้าวบ้างนะไอสัตว์ เอ้ย มึงอย่าเพิ่งคิดเพ้อเจ้อไปไกลสัตว์แค่กลับไปแค่เจอกูมึงยังไม่มั่นใจเลยเหี้ย
แล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะ
เอ้ย เอาตรงๆทนายการยังอยากจะมีค่าอย่าพวกหีติดหน้ามาพามฟรีทุกๆอย่างมีกฎและมีเกณฑ์แต่พี่ว่าคนอย่างเองไม่น่ามีจริงๆถือว่ากูกับมึงเราจะไม่ใช่พวกกันแต่กูขอยอมรับว่ามึงกล้าดีแต่ถ้าถามความจริงกูก็ตอบตรงๆที่กูแรปปงไม่อยากจะคนคุยสั้นแต่ปากดีอย่าทำเป็นไม่กล้าติถ้ายังรักสันติอย่าจอมปลอมทำดูตัวควยเล็กก็เช็คบ้างไม่ใช่อยู่แต่บ้านนะกำดอยอมรับมาเถอะมึงด่ากูไม่ทันมึงก็แค่คันๆต้องกันด้วยกอยอทำฟอร์มเด็กช่างมึงทำอะไรเป็นบ้างนอกจากลงรูปใส่ช็อปเหมือนรปภเนี่ยเฮียรอบนี้ปฐมบทตามบทแบบดารามึงกับกูมันคนละเก็บมึงลองสังเกตที่ล่างมาถ้าไม่เชื่อมึงลองมองบอกน้องๆมึงอย่าไปเอาตามที่มึงบอกกับเราเพราะมึงเป็นได้แค่พยายามก็จะ talk right her but her salon แคลพีรู้สัตว์จะไปก็ยิ้มแต่ก็สึกโดนแคลทิ้งเพราะมึงคนง่ายและสกิลมึงยังไม่เท่าที่กูแต่งแรปง่ายๆไม่กี่สัมผัสเพราะกูไม่ได้อยากเข้าเอยเอยเอยจะคำมึงน้อยนะกูแนะนำมึงกลับไปนับมาแรปด่ากูอย่างงู้นอย่างงี้กูถามหน่อยดิถ้าตัวกูไม่ดีแล้วตัวเหี้ยที่ไหนแม่งทักมาไว้สัตว์คุยอย่าเพิ่งไปดีใจที่มีแรปมาใช้เป็นลองเนสนะมันทีมกระบองเพชรระดับมึงอยู่เทนนแต่กูอยู่บนเอเวอเรสต์แรปกูไม่ต้องมี recap หรือมึงอยากจะลอง test battle BY คือแฟนซีแท็บตอนนี้กาวบนเนส Do you know that I'm the strongest และต้องเลือก18บวกถวยพวกขนองเซฟมึงต้องเรียกกูลูกพี่มึงต้องตะเบะรอมึงลองเช็คก่อนไหนเพชรจริงเพชรปลอมรอบนี้กูไม่เอาถึงตายหรอกกูเอาให้เละพอไอสัตว์ไอเหี้ยยินกิ๊กก๊อกกูชนะง่ายๆไม่มีพลิกล็อกแรปอย่างมึงยังดิ้งดองแถมหน้าตามยังติ๊งต้องถามหน่อยคือจะปิ๊งน้องแฟนเก่ามึงยังทิ้งท้องกูขี้เกียจจะพูดแล้วกูขี้เกียจจะมาด่ากับควายกูไม่อยากจะสาธยายแล้วถ้ากูตายแรปมึงคนจะสิ้นของไอสัตว์เอยเอยเอยเพราะมึงเตรียมเฮียอย่าเครียดอย่าเปียก็เพราะเป็นแบบนี้ผู้หญิงเขาเลยไม่เอาไอ้เฮียเทียบกับพีนายไม่อายนั่นใครโถยควายมึงไม่เคยได้เงาไอ้เฮียเจอกับผู้หญิงมึงก็ด่าหีด่าหลีทั้งวี่ทั้งปีคอยดูสัตว์นี่ดิกูเดาได้เลยคนแบบมึงกูให้เลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองส้นตีนเอาไปเลย